ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสกุชี่และ
อย่าลืมด้วยวังนมโตนะพี่ระวัง
spinner นะคะ
นั่นอีก
ถ้าเกิดกล้องสั่นก็ขออภัยนะคะอยู่บนรถค่ะเนี่ย
พระเอบอกกินมากนมโต
นี่นะคะ
ลูกขอระวังนมโตนะเออ
ขออนุญาตตั้งกล้อง
เฮ้ย เดี๋ยวมันหล่นนะคะ
ฝากพระเอก กล่าวไว้
โอ้
หาอะไรมาตั้งมันยึดเหนียว
นี้แหละ
เดี๋ยวถ้ามันจะหล่นเดี๋ยวพี่จะ
แล้วผมมาจากไหนเนี่ย ผมมาตอนไหน
โอเค นี่นะคะ
ไปแล้ว
โอเค เรามารีวิวสกุชี่ชิ้นแรกกันเลยนะคะ ชิ้นแรกเป็นอันนี้ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูตำหนิ นี่ นี่ค่ะ แล้วก็ข้างหน้า
อันนี้คุณพลอยจาก Channel Fun Fun and You ให้นะคะ
แล้วก็วนไปวนมามอไซค์มารถมาเข้าศูนย์แล้วมอไซค์อะไร
ก็มีสกุชี่อีกอันนึงค่ะ
อะไร ยังพลอยไปอยู่บ้านเขาก่อน
นี่นะคะ
วันไหน
นี่ค่ะ
เมื่อกี้แหละ
ความสโลว์ก็เข้าขั้นอยู่นะคะราคาแค่ยี่สิบบาท
แล้วสรุปเอารถทิ้งนี่ไว้ก่อน เดี๋ยวแว้นมาค่ะพี่พลอย
ซื้อได้ที่มอ
แกไปสำเพ็งเมื่อวันอาทิตย์แกโดนล้วงกระเป๋าหมดไปเจ็ดพัน
อะ จริงปะ
นี่นะคะ
บัตรเปิดแล้วพลอยเล่าบอกพี่พิมพ์ไม่อยู่หน้าผมก็เลยถามเนี่ยมาดูดู เบียดกันเลือกของงานสะพายกระเป๋า
นี่นะคะ
เดินมาก็หาจังหวะ
แล้วต่อไปมารีวิวอัน
บอกพลอยก็เห็นไปมาเห็น
นี่นะคะ
spinner กันเลยค่ะ
เขายืนปิดอะไรอย่างเงี้ยแต่พลอยก็ไม่ได้เอะใจไงเห็น
สวยนะคะแต่ในกล้องมัน
อันนี้ราคา
อยู่ก็ยืนอะไรอย่างเงี้ย
จะหมุนเห็นหมุนเป็นสี
แล้วได้ไปแจ้งความไหม
ช้าๆป่ะคะ
แล้วมั้ง
ถ้าเกิดเห็น
มีกล้องวงจร
ไปเลยไปกันมันคงไม่มีหรอกมั้งในนั้นไม่งั้นเจ้าหน้าที่ก็จะคอยเดินพูดเหรอ
ว่าช้าคอมเมนต์ด้วยนะคะ
อัน
ระวัง
สำเพ็ง
นี้ราคายี่สิบ
กระเป๋ากระเป๋า
เราอะนะ
บาทร้านเดียวกับสกุชี่ซาลาเปาเลยค่ะ
อะไร นางคงไปซื้ออุปกรณ์ที่ว่านั่นให้เด็กที่จะประกวดไอ้ที่จะ
แค่ยี่สิบบาทถือว่าคุ้มนะคะบาง
วันอาทิตย์นี้
พี่พัดบอกสงสัยต้องกินเป็น
คนซื้อมา
โอ้โหตอนแรกเรา
เจ็ดสิบ
ไม่อยาก
ห้าสิบ
ตอนแรกไม่ได้
เหรอเดี๋ยวไปฉีดฮอร์โมนเข้ากล้วยให้
ถ้าใครคิดว่าไม่คุ้นก็
เอาซิลิโคนยัดไปในกล้วย
คอมเมนต์
คอมเมนต์
เลย
ถ้าเกิดสิบบาทมันก็เกินไปป่ะ
เดี๋ยวเราจะอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์คำอันไหนเป็นคำถามเดี๋ยวเราก็จะตอบในคลิปหน้า
อันนี้กล้วยไข่เดี๋ยวซื้อกล้วยอสุจิไปอีกใบนึงให้เป็นลูก
นี่นะคะอันก็นั่งเล่นเกมอยู่นะคะ
ตายแล้วสงสัย จะหาดูได้กล้วยอสุจิเป็น
บ๊ายบายท่านผู้ชมนะคะ
มาจากไหนเนี่ย
ไงวะ
บายบาย ไว้คลิปหน้าเจอกัน
เออใช่ที่ไหนล่ะ
จริง
แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก็
ว่างโหลดเสร็จ
เดี๋ยวค่ะฝาก channel
ขอ
นี่แม่
ก่อนค่ะ
ฝาก
ส่งสติกเกอร์มา
ให้ส่งไหมพ่อ
channel มีนามา
อ่ามานี่เด็กดีของ
นีเดดี
แค
ชาติ
ด้วยนะคะ
อย่าลืมไปกดติดตาม channel
บาย
อันด้วย
บาราบาราบารา
แล้วก็อย่าลืมติดตาม channel มูวี่กุด้วยนะคะ
channel
แล้วก็
น้ำนิชา channel ค่ะ
ชื่ออะไรของใน channel อะลูก
เอ อ พี่ลืม
จำชื่อไม่ได้เหรอ
แต่อันนี้แม่แม่แม่
หนูจำชื่อ channel ลูกไม่ได้
สำหรับวันนี้เราก็ต้องลาไปก่อน
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์
บ๊ายบาย
กดแชร์ กด subscribe กับให้กับคลิปนี้ด้วย
เสียงแม่กับเสียงป้าเออะ ดังเข้าไปมากกว่าเสียงพวกหนูอีก
บ๊ายบาย